เราจะเดินได้ไกลไหมที่สวน เพราะว่าเขาบอกมันใหญ่ แต่ว่าเราจะเจาะไปตรงที่มันมีดอกไม้ ถ้าเดินสเปะสปะ พรุ่งนี้อาจจะตื่นไปทำงานไม่ไหวนะ เพราะไปตีสี่นะ
อันนี้ก็คลิปที่ ยี่สิบสาม แล้ว สวัสดีฮะ ไปกันเลย โอ้โห เกินวัยแล้วมั้ง สิบ
ทำไมที่นี่เด็กมันเล่นเยอะอ่ะ บ้านเรามันมีแค่สิบ
ใช่ไหม เกินเบอร์ใช่ไหมไปยี่สิบ
ยี่สิบ
ตอนนี้ผมก็ได้ตั๋วรถไฟมาละ แม่ผมเขาเป็นคนชอบถ่ายรูปครับผม ผมก็เลยจะมีรูปติดไม้ติดมือกลับบ้านมาตลอด เวลาไปเที่ยวครับ ไม่ว่าจะหลงทางหรือว่าไปผิดทางแค่ไหนเราก็ได้รูปมาอยู่ดีครับ โอเค ตอนนี้ผมลงรถไฟมาแล้วหลังจากต่อรถเมล์แล้วก็ต่อรถไฟ
มารถเมล์ต่อรถไฟ เอส สามสิบเอ็ด มาลงที่สถานีดัมทัวร์ ตรงเนี้ยมันจะเป็น
ใช่
เอ่อ สวนดอกไม้ที่ใหญ่ของ
ฮัมบวร์ก
ของฮัมบวร์ก
ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีเนื้อที่กว้างมาก เขาบอกมันจะมีแบ่งโซนเป็นทั้งดอกไม้ มีทั้งสวนญี่ปุ่น เป็นสวนของคนจีน เราก็เข้าไปดูว่าเราจะเดินได้แค่ไหน
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้ามันกว้างมากแล้วร้อน ก็อาจจะไม่ได้ ทั้งหมด
เออ
เราก็มาดูกัน
ความจริงสถานีเนี้ยเรา
มาทำงานทุกวันเลย
เออ มันมันก็เป็นสถานีที่
เมื่อก่อนพีมก็มาเรียนหนังสือที่นี่ทุกวัน แต่เราก็ไม่เคยเข้าไปที่ เอ่อ สวนนี้เลย
เราค่อนข้างคุ้นชินกับสถานีเนี้ย แต่เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่
เออเออ
นี่ก็เพิ่ง search เจอเหมือนกัน
โอเค ไปกัน นี่คือสวรรค์
เกต <laughs>
<laughs> นี่คือสวรรค์ ถ้าตรงไหนนะที่เราไปแล้วมีห้องน้ำ
มีห้องน้ำ เออ
นี่คือสวรรค์เราก็จะไม่
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ เราก็จะไม่ ไม่รู้สึกเครียด
<laughs> impossible
กิน
อุ้ยที่นั่งมันดีอ่ะ
ฉี่อะไรอย่างเงี้ย เออ
คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ปะ
ยังยัง
ต้องไปดูข้างในแหละ
มันต้องเข้าไปข้างในก่อน เรามาดูกันซิว่าตรงนี้เป็นโซนของเนี่ยนี้จะเป็นโซนของเขาให้ขี่จักรยานได้แล้วก็เอาสุนัขเอาสัตว์มาได้
เออก็ก็สวนปกติแหละ
ใช่ไหม เออ
เฮ้ยเขาเขียนอะไรด้วยอ่ะ ความจริงคนเขียนไม่ใช่เด็กนะแม่ โอเคเข้าสวนแล้วนี่ไงเดินได้ โหยเป็นหิน
อา อาจจะต้องไปดูแผนที่นะเราจะเดินสองคน
ผมมีแผนที่อยู่แล้วอะ
โอเค
แต่ต้องปิดกล้องไงถ้าจะดูแผนที่
อะฮะ
จะเป็นนี้เราจะเจออันแรกเลย
เออ นี่คือที่เรายืนอยู่ตรงนี้
มีซากุระด้วยเหรอ เนี่ย
ไม่ใช่มั้งเออใช่
นี่มันเป็นสีชมพูเนี่ย
ใช่มันออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
ไว้
ช่วงช่วงฤดูใบไม้ผลิใช่เพราะว่าแม่นั่งรถผ่านจะเห็น
เออ เฮ้ยมีที่นั่งแบบเป็นไม้ด้วยอะ
เออ
อะไรวะ เกินไป
คนมาถ่ายทำที่นี่เยอะนะเขาเออใช่เพราะว่าเพราะว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถ้าเขามาเที่ยวที่เมืองเนี้ยเขาจะเข้ามาในนี้เยอะมาถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนน่ะมันจะดีตรงที่ว่ามันสดชื่นดอกไม้เยอะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาว
จริงเหรอ professional อ๋อ
เขาก็เปิดนะแต่ว่ามันก็จะเงียบๆหน่อย
ก็มันได้ชื่อว่าใหญ่สุดนั่นแหละเขาถึงมากัน
เราจะไปตรงนี้หรือจะไปตรงนี้ ให้เลือก
นี่
เก่าแก่มากนะ แตกลายงามเลย
เออ ออกห่างไม่เยอะมากเลย อันนี้คือนั่งแช่เท้าได้เหรอ
ป่า ไปดูบัวแดง
อ๋อ
นี่คือบัวแดง
เขาทำความสะอาดไปแล้วเนี่ย
เนี่ยคุณเข้าไปดิเดี๋ยวแม่ถ่ายให้อืม
นี่ใบอะไรเนี่ย ใหญ่จัง
เราจะนั่งกินข้าวเหนียวกันตรงนี้ไหม
ก็ดีนะ
โหแล้วไอ้หนังยางอันนี้ด้วยนะ
งานนี้แหละ แม่ก็ใช้หนังยางนี้อยู่แล้วนี่
ไม่
หนังยางถูกแกง
ไม่ใช่ โอ้นี่ก็ไม่ได้ไม่เหนียวเลยพิมพ์
ไอ้นั่น
จะพูดให้ฟังว่าไม่ได้เหนียวหนาวอะไรเลยที่เนี่ย ต้องสั่งตรงมาจากเอ่อ ตลาดสี่มุมเมืองบ้านเราอ่ะ
import เหรอ
เออ
อะไรก็ import ที่นี่
เอาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่เดี๋ยวจะเอาให้มีอยู่
เอ้า มีเฉย เออเอา จะได้ไม่ต้องติดไอ้นั่นที่คาดผม
เดี๋ยวไปดูก่อนน่าจะมีนะรู้สึก เพราะว่าเป็นคนผมยาวเราก็ต้องเตรียมพร้อมก่อน
ถูกต้องแก
นี่ไง เดี๋ยวนะจะมัดให้เป็นสามกระจุกเพราะว่า มันจะได้พอเพราะว่าผมมันไม่ได้ยาว
ไม่ยาว เออ มันโดนซอยมา อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบเซอร์ๆหน่อย
เออ โคตรเซอร์อะ
ไม่ต้องแบบเรียบร้อย โอเคปะ
โอเค
โอ้ยขาด
ยังไงแล้วเยอรมัน
ไม่มีอะไรแน่นเหนียวเลยที่เนี่ย เขาคงจะแบบว่าอยากให้ขายได้เยอะๆมั้ง
ไม่รู้ทำไมทำการค้าอย่างนั้นล่ะ
อ้าวก็เขาแบบว่ามันจะได้หมุนเวียนเงินทอง
ก็คือต้องใช้ทีละสองทีละสองอันเนี้ยเหรอ
ไม่สองอันมันก็ขาดดีไม่รู้เหมือนกันเนี่ยอ่ะโอเค ดีอะ ไป บอนไซ
โอ้อันนี้ไม่บันไซแล้วแม่
จริงๆ
อันนี้โกรธไซแล้ว
เราต้องขึ้นไปดู
มันคือพันธุ์บันไซจริงเหรอ มันใหญ่มากเลยนะ
แต่มันเป็นของญี่ปุ่นจริงๆ
โอเค โอเค เดี๋ยวรอขึ้นไป อุ้ยทำไมเราไม่รู้ว่ามันมีที่ดีๆอย่างนี้อยู่นะ ผมก็คิดว่ามันเป็นสวนเล็กๆของที่นี่เฉยๆเออ
ครบตัว
อยู่นั้นอีกสองตัว
แม่มัน ตอนเด็กๆอะมันลอยง่ายกว่าอีก
อ๋อ ตัวมันเล็กกันเหรอ
เพราะว่ามันเบา อ่ะขึ้นมาหมดเลยอ่ะแล้วแม่อะ
เดี๋ยวแม่ตามมา แม่มาแล้ว แม่แล้วไงแม่ เออ โอ้โหเต็มเลยอ่ะ โอ้น่ารัก
อืม ไม่ตกเป็นแผล
อืมแม่มันสู้ไง มีโดมกระจกด้วย อยากเข้าไปอ่ะ
เขาเปิดหรือเปล่าล่ะคุณอยากเข้าไปเขาไม่ได้เปิดคุณก็เข้าไม่ได้
มัน ไฟรฮาลเทน นั่นทางทางเข้าป่ะทางนั้น
นี่เต่าทอง
เป็นวันที่แสงดีมาก แล้วก็ทุกคนมาใช้เวลาที่นี่กันเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูที่ร้านไอติมนะครับ
แม่ว่าเราต้องส่องฝั่งนี้ป่าวะ หรือว่ามันจะต้องได้คนละ เอาฝั่งนี้กลับมาทางนี้มันจะสว่างมันก็ไม่เห็นสะพาน ยืนตรงนั้นมันเจ็บเยอะ
<laughs> แปลว่าอะไร
แล้วตรงนี้ร่มรื่น
แปลว่าเราจะถ่ายมัน เด็กคนนั้นทำอะไรอ่ะ หนูคนนั้นทำอะไรคะหนู
ขยับเก้าอี้ก่อนค่ะ
<laughs>
นั่งค่ะ ท้องฟ้าสดใส
อะแหม
เอาเลยไหม
เอาเลยปะล่ะ
กินเลยดีกว่า
ไม่
ทำไมอ่ะ
เราต้องเก็บหวานไว้กินเปรี้ยว
เราจะไปกินที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เออ
หิวเหรอ สักหน่อยเหรอ
นิดหน่อย
เธอต้องการสิ่งใด
ทุกอย่างเลย
หยิบไป
เดี๋ยวนะ
มายิ้ม
<gasps> ของสำคัญจะออกมาแล้วนี่ไง เรียบร้อย พี่มาดูสิ มันคืออะไรเนี่ย
ไปเลย
โอ้ อืม เราไม่ได้เน้นกินใช่ไหมลูก เราไม่ได้เน้นกินเรามาเดินลูก เราก็เดินไป อ่าต้องใช้
ตอนนี้เราออกสวนดอกไม้ญี่ปุ่นมาแล้ว
สวยสวนต้นไม้ทีนี้เราจะไปสวนดอกไม้
เออเออสวนต้นไม้ญี่ปุ่นใช่แล้วเรากำลังจะไปสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุด
<chuckles> หรือเปล่า
มั้งนะ
แต่เมื่อกี้เราก็เดินไม่หมดนะเมื่อกี้สวนเมื่อกี้เราก็เดินไม่หมด
อืมคนก็คนยังไงคนเยอะปะ
แต่ว่า คนก็พอมีเรื่อยๆเพราะจริงๆแล้วมันจะส่วนมากเขาจะกระจายกันอะกระจายกระจายเราก็ไม่ได้เห็น
มันมีที่นั่งดีๆไง
เออเขาก็หามุมหามุม
มันเหมือนที่นั่งแบบที่นั่งชายทะเลอ่ะ
พักผ่อนเออหย่อนใจ
ที่นั่งมันดี
แต่ดูสิรถจอดแถวนี้เยอะมากเลยนะ
อืม
มาเที่ยวสวนกันเขาก็
ชิลดิเมื่อกี้มีเออเป็นครอบครัวเล็กๆอะไร
มาตามครอบครัว พาเด็กมาวิ่งไงมันก็จะดีตรงที่ว่าไม่ต้องระวังรถ
อืม
แล้วพ่อแม่ก็
ทำไมก็อะไร
คุยกันไป
อ๋อ
บางทีเขาก็มานัดเจอเพื่อนเจอฝูงเอาอาหารมากินเรา
เอ้ยเฮ้ย
เราเราไม่ได้เอาอาหารมากินกินเราอาหารว่าง <laughs> นิดหน่อย
อืมอาหารว่างอาหารจานหลักคืออะไรอาหารจานหลักคืออะไรไอติม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้
เดี๋ยวก่อน หลังจากนี้
นี่ไง
อืม
อยู่สตาร์เซ่ต้องเดินไปตรงนี้
จุงกิสตราเซ่เออแหม่เดินไปผิดทางนิดหน่อยโอ้ my god แม่ผมอยากเล่นเครื่องเล่น
หนูอยากลงบ่อทรายเหรอลูก
ผมอยากลงบ่อทรายครับผมอยากโดนฝังให้ทายเราเจออะไรแล้วเรามาถึงแล้ว Planten und Blumen
ใช่
วู้ฮู้ชอบอยู่
นะคะหลายปีแล้วก็ยัง
อืมไอ้น่าเหรอที่ดูละที่ดูทั้งประเทศอ๋อถึงแล้วเข้ามาแล้ว Planten und Blumen จากเราเคลื่อนย้ายเก้าอี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการสั่งไอติมครับผม เราเจอร้านไอติมข้างๆเราหนึ่งร้าน ร้านไม่ใหญ่มาก ร้านกำลังพอดี หลังจากที่มาแล้วรู้สึกว่าเรามาผิดช่วงไปหน่อย เพราะว่าต้นไม้มันก็เริ่มไม่บานหมดแล้ว มันบานเสร็จไปหมดแล้วอ่ะ
โรยไปหมดแล้ว
เออ นั่นแหละคำนั้นแหละ คิดไม่ออกคำว่าโรยไปหมดแล้ว มันโรยไปหมดแล้ว เห็นไหมไอซ์ ลิเวโตไอซ์ อุ้ยร้านดีว่ะ อ่าอ่าอ่าได้
เข้ามาดิ
อื้อหือแอบแซบไม่แอบแล้วจังหวะเนี้ย
อืม ชื่นใจ
อ๋อ
มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วไง
อืม
<laughs> เมื่อกี้มันของกินเล่นนี่มันของจริงจัง
อือหือ
มันดีอ่ะ อากาศอย่างนี้แล้วก็ได้กินไอติมอ่ะมันดีอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ เขาเอาของมาไม่ใช่น้อยคือเห็นว่าสองถุง ส่วนมากคนที่มาที่นี่ถ้าเกิดว่าเขามากับลูกหรือมากับครอบครัวก็จะเอาของมากินเพราะว่าหนึ่งประหยัด สองเขาไม่ได้ห้าม
อืม
เรื่องการที่ว่าเราจะเอาของมากินหรือว่ามานั่งปิกนิกแต่เพียงแต่ห้ามมาปิ้งย่าง
อืม
ห้ามปิ้งย่างห้ามมาจุดไฟที่นี่นะ แต่อย่างอื่นคุณสามารถเอามาได้ ก็ดีดีคือหนึ่งได้มาพักผ่อนได้มาสูดอากาศต้นไม้เขาใหญ่แล้วก็ คลายความร้อนได้จริง ดี ไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมาย เอาแต่ของกินมากิน
อืม
แต่ไอติมนี่ถ้วยเท่าไหร่นะ
หกห้าสิบ
หกออโรห้าสิบแต่มันก็จะต่างแบบประเภทกันไปใช่ไหมบางประเภทก็เจ็ดออโรเจ็ดออโรห้าสิบก็มี
แต่พวกน้ำปั่นถูกกว่า
ใช่ใช่
น้ำใส่เครื่องจะเต็มเลย
มันน่าเกลียดเนี่ย ฝั่งนู้นด้วย ทำไมกินอะไรสกปรกอย่างนี้ มันต้องไปออกทางประตูเดิมมันอาจจะเจอ อุ๊บ เร็วเร็วร้อน
ตอนนี้ผมเดินจนสุดแล้วกลับมาที่เดิมแล้วครับ
ใช่
แล้วก็ได้ปรากฏว่าเราเข้าผิดทาง
ไม่มันเข้าได้หลายทางอย่าพูดว่าผิดทางมันเข้าได้หลายทางแต่ถ้าเราเข้าทางนี้มันก็จะใกล้สวนดอกไม้แต่พอดีเราไปอ้อมเข้าข้างหน้านู้นก็เลย ไปถึงสวนญี่ปุ่นก่อน เท่านั้นเอง
ความจริงมันเข้าไปสวนดอกไม้ได้เลย
ใช่เราก็ผิดแล้วก็ออกไปถนนแล้วเราก็เดินวกกลับเข้ามาใหม่
ไม่เชี่ยวชาญ
เนี่ยมันก็ต้องทุกอย่างเนาะแล้วก็เนี่ย หมดแล้วที่วันนี้ก็จะขึ้นรถไฟกลับบ้านแล้วมาสถานีดำทัวร์เหมือนเดิม
อืม
โอเคแดดดีอากาศดีอาหารดีไอติมดี
เฮ้
perfect
เฮ้อาหารดีด้วยเหรอ บ๊ายบาย